เรียนท่านคณะกรรมการประเมินครูคุณภาพค่ะ ดิฉันนางสาวทิตินันท์คำมูล ตำแหน่งครู โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอสภาพบรรยากาศภายในห้องเรียนค่ะ สำหรับประตูทางเข้านะคะ คุณครูก็จะติดบุคคลสำคัญที่นักเรียนควรรู้จักไว้นะคะ ซึ่งก็ได้แก่ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ท่านรอง แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการค่ะ คุณครูประจำชั้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสมาชิกภายในห้องเรียนค่ะ ซึ่งมีเด็กนักเรียนทั้งหมด 32 คน แล้วก็ครูประจำชั้นทั้งสองท่านนะคะ มุมถัดมาค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นที่มีชื่อเป็นภาษาไทย และภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับมุมหน้าห้องนะคะ เป็นป้ายนิเทศที่จัดให้นักเรียนได้ศึกษาหาความรู้นะคะ ซึ่งแต่ละมุมก็จะเป็น จัดขึ้นตาม สถานการณ์ต่างๆ วันสำคัญต่างๆนะคะ อย่างเช่นวันมาฆบูชานะคะ ที่เพิ่งผ่านไป คุณครูก็จะติดบอร์ดให้ความรู้แล้วก็ให้นักเรียนทำใบงานนำใบงานที่นักเรียนประกวดแล้วได้รางวัลนะคะ มาติดบนบอร์ดด้วยค่ะ มุมต่อมาค่ะ เป็นมุมสถิติของชั้นเรียนค่ะ ถัดมานะคะเป็นเวรประจำวันค่ะ แล้วก็ข้อตกลงภายในห้องเรียนค่ะ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการเข้าชมบรรยากาศภายในห้องเรียนค่ะ เมื่อเข้ามาในห้องเรียนนะคะ คุณครูก็จะมีโต๊ะที่อยู่ในสภาพเรียบร้อยค่ะ ซึ่งบนโต๊ะของนักเรียนนะคะ จะติดป้าย ให้ความรู้แก่นักเรียนค่ะ ซึ่งได้แก่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประกอบไปด้วยพยัญชนะไทยค่ะ สระในภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ ได้แก่พยัญชนะภาษาอังกฤษค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ได้แก่จำนวนนับ 1-50 ค่ะ สำหรับมุมต่อไปนะคะ เป็นมุมผลงานของนักเรียน ซึ่งจะประกอบไปด้วยผลงานด้านภาษาไทยและคณิตศาสตร์ค่ะ มุมถัดมาค่ะ เป็นมุมเด็กดีรักการอ่าน ซึ่งมุมนี้เป็นนิทานนะคะ แล้วก็สื่อการเรียนการสอนที่นักเรียนสามารถสืบค้นหาความรู้ได้ค่ะ มุมนี้เป็นมุมที่นักเรียนชอบมากๆ เพราะว่านักเรียนใช้เวลาว่าง ในการอ่านนิทาน แล้วก็มุมนี้จะเป็นมุมศึกษาหาความรู้ ได้ดีเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าเวลานักเรียนเวลาคุณครูให้ทำงาน นักเรียนจะนำหนังสือนิทานนะคะ ไปประกอบกับการทำใบงานทำงานที่คุณครูให้ไปค่ะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนทำเรื่องคำอักษรนำนักเรียนก็จะมาหยิบนิทานไปดู ในนิทานเรื่องนั้นมีคำไหนบ้างที่มีอักษรนำนะคะสำหรับมุมต่อมาเป็นมุม วรรณยุกต์ไทยและสระในภาษาไทยค่ะ มุมนาฬิกา ต่อไปเป็นสื่อการเรียนนะคะ ประโยคหรรษาค่ะ ต่อไปเป็นมุมใบงานของนักเรียนค่ะ หน้ากระดานนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะติดด้วย แม่สูตรคูณค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะเป็น สื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่คุณครูใช้ในการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะ ซึ่งคุณครูชอบมากๆ เพราะว่าสามารถใช้งานได้หลากหลายค่ะ เวลาคุณครูสอนนะคะ คุณครูก็จะใช้ทีวีเป็นตัวช่วยนะคะซึ่งการเรียนการสอนส่วนมากคุณครูก็จะออกแบบใบงาน แล้วก็สื่อการเรียนรู้โดยใช้โปรแกรม Canva ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสื่อ ของนักเรียนนะคะ ซึ่งสื่อคุณครูก็จะตั้งไว้รอบๆห้องเลย เพราะว่านักเรียนจะได้สืบค้นได้สะดวกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนค่ะ เป็นข้อตกลงภายในห้องเรียน ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ คุณครูติดไว้เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจที่เขาได้โชว์ผลงานของตัวเองนะคะ สื่อการเรียนรู้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นสื่อของ สื่อการเรียนรู้ค่ะ มุมเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ มีสื่อการเรียนรู้แล้วก็มุมเกียรติบัตรนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นโต๊ะของคุณครูค่ะ จะมีครูประจำชั้น2ท่านนะคะ เลยมีโต๊ะ2ตัวค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุม พยัญชนะไทยค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นมุมสื่อภายในห้องเรียนค่ะ ซึ่งมีสื่อที่หลากหลายและนักเรียนชอบมากๆในการ อ่านนอกเวลาค่ะ มีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ ครบทุกกลุ่มสาระค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวทิตินันท์คำมูล ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ